สวัสดีครับ ชื่อฟอร์ดนะครับณัฐวัฒน์ฤทธิชัยครับ ปัจจุบันก็ทำอาชีพนายแบบครับ ฟรีแลนซ์แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวครับ ก็เป็นคนชอบ hang out แล้วก็เที่ยวกลางคืนครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆครับ มันๆแบบผู้ชายครับ ตัว MUNZ FLIN ครับ ตัวนี้ใช้ฉีดตรง ปลายอวัยวะเพศของเราครับผมนะฮะหลังจากมันแข็งตัวแล้วแล้วก็ฉีดนะครับผมตัวนี้ทำให้เราอึดแล้วก็ทนขึ้น บอกเลยว่าตัวนี้อึดนะฮะไม่ใช่ทำให้คุณไม่รู้สึก ตัวนี้ยังรู้สึกอยู่และรู้สึกมากกว่าเดิมด้วยทำให้ฟินไปกว่าเดิม ถ้าใครที่สนใจอยากจะฟินอยู่แล้ว แล้วก็ฟินมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ MUNZ FLIN ครับครับที่สำคัญนะครับ ฉีดไปแล้วบางคนกลัวนะครับว่าฉีดไปแล้วพี่อย่างนี้เวลาทำ oral sex เนี่ยครับเวลาแฟนเราทำเนี่ยครับมันจะ ขมไหมหรือมันจะรู้สึกยังไงไหมจากที่ผมลองผมไม่ได้ลองนะครับ ผมให้ผู้หญิงลองครับ แล้วผู้หญิงก็บอกว่าตัวนี้ครับมีกลิ่นหอมครับ ไม่ขมสามารถทำ oral sex ได้ต่อเลยครับผมและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ยังมีกลิ่นฟีโรโมนด้วยครับ รับรองว่าฟินทั้งคู่ครับ